มงคลสมัยสร้างกุศลทาน เรียนรู้ธรรมาจารย์ร่มแก้ว กอบกิจดังสายทาน มุ่งมั่นตนแล สารมิตรไมตรีไว้ไฟซึ้งโพธิญาณ เอาเจริญสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พิบูลบุญผลจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกท่าน เราก็ได้ ร่วมกันประกอบการบุญการกุศล ใน วันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นช่วงบรรยากาศยามเช้า ของเมื่อวานที่ผ่านมา โดย เนื่องในงาน อายุวัฒนมงคล ของท่านพระอาจารย์ มหามงคลขันติธโร ท่านก็ได้ นิมนต์ พระสงฆ์ จำนวนเก้ารูป มาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วง เวลา เก้านาฬิกา และก็ คณะแม่ครัวก็ได้ ร่วมกัน ฟัง การสาธยายมนต์ ในช่วงภาคเช้า ในงานวันคล้าย วันเกิดหรือว่างานอายุวัฒนมงคล ของท่านพระอาจารย์มหามงคลขันติธโร อาตมาก็ขอ เรียนเชิญเจริญพร เราท่านทั้งหลายไปรับชมภาพบรรยากาศโดยทั่วกัน
ขณะนี้คณะศิษย์ท่านอาจารย์พระมหามงคลขันติธโรได้ร่วมด้วยช่วยกันตระเตรียมอาหารหวานคาวเพื่อจะน้อมถวายพระสงฆ์เรียกว่า ห้าสิบหกสิบ รูปที่ได้กับพระราชนามาทั้งในวัดมหานภารามและนอกวัด จะเห็นว่าบรรยากาศด้านล่าง ญาติโยมได้เตรียมกันหลากหลายอย่างบางคนมาแต่เช้าเรียกว่ามาเตรียมความพร้อมเพื่อ ร่วมกันทำบุญเนื่องในอายุวัฒนมงคลท่านอาจารย์พระมหามงคลขันติธโร วัดมหันนภารามวรวิหารโยมชมบรรยากาศได้เลย ถือว่าเป็นวันสำคัญเนื่องในอายุวัฒนมงคลท่านอาจารย์พระมหามงคลขันติธโร วัดมหันนภารามวรวิหาร ได้กราบรัตนาพระสงฆ์พระเถรานุเถระในอารามทุกรูปและ สิบเอ็ดนาฬิกานิมนต์ทุกรูปฉันภัตตาหารเพล ญาติโยมทุกท่านก็ได้ตระเตรียมอาหารหวานคาวหลายๆอย่างเพื่อ จะน้อมถวายแด่พระสงฆ์ ทุกรูปวันนี้มาช่วยกันตั้งแต่ตีห้า มากันเรื่อยๆมาเตรียมความพร้อม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ เอตานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัวของข้าพเจ้า อันมีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
พร้อมกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสัพพนัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปะโชติระโส ยะถา
สัพพิ ติโย วิวัชชันตุ
ตุสัพพะโร
มีเวลาเตรียมกัน เป็นชั่วโมงเนาะ วันนี้ฝ่ายศาสนพิธีเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พูดก็ได้นะ กราบนมัส ครับกราบนมัสการครับผมพอดีผมนำข้าวจากวัดมหานภารามมาส่งนะครับผม ที่วัดมหานภารามที่ติดต่อเมื่อวานนะครับผมที่มีพระ ครับผมที่ยวพล ตอนนี้อีกหนึ่งกิโลถึงเอ่อศูนย์ยุวพุทธครับ ครับมีพระมาสองแล้วก็มีโยม มาด้วยครับแค่ ได้ ครับเป็นกล่องเป็นกล่องเลยครับ เอ่อพระอาจารย์อยู่ที่ศูนย์หรือเปล่าครับหรือว่าอยู่ข้างนอกครับ อ๋อ อ้าวเหรอครับ <laughs> โอเคได้ครับขอบพระคุณครับผมครับ
นี่ โอ้แล้วก็เลี้ยวเข้าไหม
ใช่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 
อ่ะกดหนึ่งสองสาม
เออใช่ใช่
กดนะคะ เหมือนบ้านคนเลย